พุทธสถานศรีมหาโพธิ์สมบูรณ์ธรรมตำบลก้อนแก้วอำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าพรรษาเข้าหาธรรม ก็ขออนุโมทนากับทางด้านโยมพ่อจักรพลโยมแม่จินตนาสมบูรณ์พร้อมครอบครัวลูกหลาน ที่ได้ถวายพุทธสถานแห่งนี้ แด่สงฆ์ ถวายให้แด่พระพุทธศาสนาเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ปีนี้ก็ได้มาจำพรรษาแรกณพุทธสถานศรีมหาโพธิ์สมบูรณ์ธรรม เพราะฉะนั้นก็จะได้ปรารภเนื่องในวันพระแรกในพรรษา แรมแปดค่ำเดือนแปด เพราะฉะนั้นวันพระนั้นถือว่าเป็นวันแห่งความประเสริฐเพราะว่าพระนั้นแปลว่าประเสริฐ วันพระนั้นแปลว่าวันแห่งความประเสริฐ เพราะว่าเป็นวันที่เราชาวพุทธนั้นมีความตั้งใจเป็นพิเศษ ในการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างสวดมนต์ภาวนาบ้าง ยิ่งช่วงเข้าพรรษา ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ในอดีตโบราณ ชาวพุทธเราก็ตั้งใจปฏิญาณ ให้สัจจะที่จะลดละเลิกอบายมุข สิ่งที่ไม่ดีในช่วงสามเดือนไตรมาสช่วงพระเข้าพรรษา แล้วก็ตั้งใจที่จะทำบุญทำกุศลให้เกิดขึ้นกับชีวิต นะเพราะฉะนั้นการเข้าพรรษาเข้าหาธรรมนี้ นะก็เป็นสิ่งที่ใครได้ประพฤติปฏิบัติ นะโดยเฉพาะคำโบราณที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าเห็นบุญให้รีบหาบเห็นบาปให้รีบละ เห็นธรรมะแล้วให้รีบพิจารณา นะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเห็นบุญแล้วก็ให้รีบหาบ ก็คือให้รีบขวนขวายในการที่จะกระทำให้เกิดขึ้น ทางด้านทานบ้างศีลบ้างภาวนาบ้าง นะตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธบริษัทเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา นะที่จะมีความตั้งใจในการที่จะนะเห็นบุญกุศลคุณงามความดีอะไรแล้วก็ นะไม่ปล่อยไปนะไม่ประมาทนั่นเอง ไม่มัวเมา ไม่ประมาทนะเพราะว่าชีวิตของเรานั้นเป็นของเล็กน้อย แต่เมื่อเราเห็นบุญเห็นกุศลเห็นอะไรที่พอทำได้เราก็ต้องรีบตักตวงรีบประพฤติรีบปฏิบัติ นะในขั้นของทานศีลภาวนา นะเห็นบาปให้รีบละ บาปอกุศลความชั่วทั้งหลาย นะทางกายวาจาและใจต่างๆหรืออบายมุขต่างๆยิ่งช่วงในพรรษาเมื่อเราท่านทั้งหลาย นะมีใจนะที่จะละเลิกอบายมุขนะไม่ว่าจะเป็นพวกนักดื่ม นะหรือว่านักเสพนะไม่ว่าจะเป็นดื่มเหล้าหรือเสพบุหรี่สูบบุหรี่ต่างๆเหล่านี้ นะก็อาจจะมีความตั้งใจที่จะเลิกบุหรี่ นะโดยไปหาพระบ้างหรือไปอธิษฐานกับพระพุทธรูปบ้าง นะเพื่อต้องการที่จะลดละเลิกสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง นะตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ นะโดยเฉพาะไตรมาสสามเดือน นะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเห็นธรรมะแล้วก็ให้รีบพิจารณา เพราะฉะนั้นธรรมะฝ่ายสังขารนั้นก็คือตัวกายใจขันธ์ห้า หรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะหรือเราเจอกับโลกธรรมที่มากระทบทางด้าน นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะที่มาในแบบของความมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เหล่านี้ฝ่ายบวกที่เราได้ลาภยศสรรเสริญสุขก็ขอให้รู้ว่ามันก็ไม่ได้อยู่กับเรานาน มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือฝ่ายลบฝ่ายไม่ดีฝ่ายที่ไม่ต้องการเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ต่างๆมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้เราพิจารณาแล้วเพื่อที่จะเป็นไปเพื่อความปล่อยวาง เพราะฉะนั้นเข้าพรรษานี้ นะก็ขอให้เราได้ตั้งใจในการ รักษาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ขอเจริญพร